มาวิ่งกลับกลับเดี๋ยวเดี๋ยวลับตาเราไปมาวิ่งเร็วไวเร็วทันใดควบกลับกลับกลับมาวิ่งเร็วรีดูสิหายไปมาวิ่งเร็วไวเร็วทันใจควบกลับกลับกลับมาวิ่งเหาะเหาะเลาะลัดแนวพงไพรมาเหาะย่างไปในพงไพรวิ่งเหาะเหาะเหาะมาช่างสง่าดูท่าเข้าทีเจ้ามาแสนดีท่าพงพีวิ่งเหาะเหาะเหาะมาวิ่งเหาะเหาะเดี๋ยวเดี๋ยวลับตาเราไปมาวิ่งเร็วไวเร็วทันใดควบกลับกลับกลับมาวิ่งเร็วรีดูสิหายไปมาวิ่งเร็วไวเร็วทันใจควบกลับกลับกลับมาวิ่งเหาะเหาะเลาะลัดแนวพงไพรมาเหาะย่างไปในพงไพรวิ่งเหาะเหาะเหาะมาช่างสง่าดูท่าเข้าทีเจ้ามาแสนดีท่าพงพีวิ่งเหาะเหาะเหาะ
สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูสายชั้นอนุบาล2อีกแล้วนะคะ ซึ่งเมื่อกี้นะคะ เด็กๆได้ออกกำลังกายไปกับเพลงม้ากลับกลับแล้วนะคะ ต่อจากนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้นะคะ การละเล่นเด็กไทยนะคะ ที่มีชื่อว่า
หมาก้านกล้วย
ค่ะ ก่อนที่จะไปเรียนรู้ม้าก้านกล้วยกันนะคะ เด็กๆจะต้องไปเตรียมอุปกรณ์กันก่อนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูอ้อค่ะ
และคุณครูทุมค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรามาเจอกันในบรรยากาศนอกห้องเรียนกันนะคะ แต่เราก็ยังอยู่ในรั้วโรงเรียนตันติวัฒน์นั่นเองนะคะ
โรงเรียนตันติวัฒน์ค่ะ
เด็กๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูอ้อกับครูทุมนะคะ ก็จะพาเด็กๆนะคะ ไปทำม้าก้านกล้วยกันค่ะ
หมาก้านกล้วย
ส่วนขั้นตอนการทำจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะครูอ้อจะพาเด็กๆมารู้จักกับอุปกรณ์นะคะ ในการทำม้าก้านกล้วยกันก่อนนะคะ อุปกรณ์มีดังนี้เลยค่ะเด็กๆ อย่างแรกเลยนะคะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือก้านกล้วยค่ะเด็กๆ ก้านกล้วยนะคะ เราควรเลือกขนาดให้เหมาะ สมกับผู้เล่นนะคะ นั่นก็คือตัวเรานั่นเองนะคะครูอ้อก็ตัวใหญ่หน่อยครูอ้อก็เลยเลือกก้านกล้วยที่มีขนาดใหญ่หน่อยนะคะ เด็กๆค่ะอุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะคะ นั่นก็คือเชือกฟางค่ะเด็กๆ แล้วก็ไม้เสียบลูกชิ้นค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ มีอุปกรณ์มีคม2ชิ้น นั่นก็คือกรรไกรและมีดคัตเตอร์นะคะ เด็กๆสิ่งนี้นะคะ เด็กๆจะต้องระมัดระวังในการใช้นะคะ ควรอยู่ในความดูแลของท่านผู้ปกครองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูทุมจะพาเด็กๆไปทำม้าก้านกล้วยกันเลยค่ะ
ไปชมวิธีการทำม้าก้านกล้วยกันเลยค่ะสำหรับขั้นตอนการทำขั้นที่1นะคะ เด็กๆเตรียมก้านกล้วยของเรามาแบบนี้นะคะ ใบกล้วยนะคะ แล้วก็ใช้มีดนะคะคัตเตอร์กรีดนะคะ ใบทั้งสองข้างออกให้หมดเลย ให้เหลือปลายไว้นะคะว่าเพื่อเป็นหางม้านะคะ มาดูกันเลย ค่ะเมื่อเรากรีดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ส่วนหางเป็นหางม้าแบบนี้นะคะค่ะต่อไปก็เป็นขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำกันในส่วนของหัวม้าค่ะ จับโคนของก้านกล้วยมาแล้วก็วัดมาประมาณ 5-10 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ใช้มีดคัตเตอร์นะคะ กรีดหรือเฉือนฉลับนะคะ ตรงด้านข้างนะคะ เพื่อทำเป็นหูม้าทั้งสองข้างเลยนะคะวัดแล้วประมาณ 5-10 เซนนะคะ แล้วก็ใช้มีด เฉือนลงไปนะคะ เฉือนฉลับด้านข้าง
ขั้นตอนนี้เด็กๆต้องระมัดระวังนะคะ ควรให้คุณพ่อคุณแม่มาช่วยในการทำนะคะ เด็กๆ
ทั้งสองข้างเลยนะคะประมาณ ให้เท่ากันนะคะ เสร็จแล้วกรีดเสร็จแล้วนะคะ ให้ใช้มือนะคะหักที่ตรงหัวม้าลงไปแบบนี้นะคะ
หักให้เป็นรูปของหัวม้าเลยนะคะ
ให้
โดยมีหูตั้งอยู่สองข้างแบบนี้เลยนะคะ เด็กๆ
เมื่อเราได้คอม้าแล้วนะคะ เด็กๆขั้นตอนต่อไปก็คือหยิบไม้เสียบลูกชิ้นขึ้นมานะคะ แล้วก็วัดไประหว่างหัวม้าแล้วก็ คอนะคะ ความยาวนะคะ ประมาณนี้ แล้วให้หักไม้ออกนะคะหักไม้ออกก่อนปึ๊บ จากนั้นเราใช้ไม้นะคะค้ำไปที่ หัวกับคอนะคะ
ค้ำยึดเอาไว้เลยนะคะ ให้คอม้าของเราเนี่ยอยู่ใน ขนาดที่พอเหมาะเลยนะคะ เด็กๆ โอเค เราอยากได้คอม้าหักแค่ไหนเราก็ค้ำไว้แค่นั้นนะคะ โอเคค่ะ
แล้ว ขั้นตอนต่อไปนะ เราก็ใช้เชือกฟางนะคะ มาผูกไว้ที่ตัวม้านะคะ เสร็จแล้วค่ะ
นี่ไงคะได้มาแล้วค่ะ ม้าก้านกล้วยนะคะ
หมาก้านกล้วย
พร้อมแล้วนะ เดี๋ยวครูอ้อจะสะพายให้เด็กๆดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเล่นเกมกันเลยนะคะ เมื่อเราได้ม้าก้านกล้วยแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเล่นเกมม้าก้านกล้วยกันดีกว่าค่ะ
เอาละค่ะเด็กๆ เรียนรู้วิธีการทำม้าก้านกล้วยไปแล้วนะคะ เดี๋ยวครูฝ้ายจะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้กติกาการเล่นเกมม้าก้านกล้วยกันค่ะ แต่ว่าครูฝ้ายเนี่ยนัดครูเบียร์ไว้แต่ครูเบียร์ยังไม่มาละสิคะครูเบียร์คะครูเบียร์
มาแล้วค่ะ
โอ้โหโอ้โหมาพร้อมอุปกรณ์กันเลย
มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ คุณครูฝ้าย
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ คุณครูเบียร์ไม่ได้มาคนเดียวนะ คุณครูเบียร์พา teacher มาด้วยค่ะเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ได้เต้นออกกำลังกายเพลงม้ากับกันไปแล้ว แล้วคุณครูเบียร์ก็ยังมาพร้อมกับม้าก้านกล้วยเลย เดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำศัพท์จาก teacher กันก่อนดีกว่านะคะ
Oh, this is a horse. Horse horse.
Horse แปลว่าม้านั่นเองค่ะเด็กๆ
เอาละค่ะโอ้เรียนรู้คำศัพท์กันไปแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเล่นเกมกันในวันนี้นะคะครูฝ้ายก็มีประวัติการละเล่นม้าก้านกล้วยมาฝากเด็กๆกันด้วยค่ะสำหรับการละเล่นม้าก้านกล้วยนะคะ เป็นการละเล่นที่มีมาตั้งแต่โบราณค่ะ เป็นการละเล่นที่จะนิยมเล่นกันในเด็กผู้ชายนะคะ โดยจะประดิษฐ์ม้าก้านกล้วยแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยสวมบทบาทเป็นผู้ขี่แล้วก็วิ่งไล่กันนะคะ เพื่อเป็นกลอุบายให้เด็กๆ ได้ออกกำลังกายนั่นเองค่ะครูเบียร์
แล้ววันนี้นะคะ คุณครูเบียร์ก็มีเกมนะคะ ขี่ม้าก้านกล้วยอ้อมกลวยมาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ กติกาในการเล่นแน่นอนว่า เด็กๆทุกคนจะต้องมีม้าก้านกล้วยเป็นของตัวเองคนละ1ตัวนะคะ แล้วให้เด็กๆนะคะ วิ่งอ้อมกลวยนะคะ เพื่อที่จะกลับมายังจุดสตาร์ทเพื่อที่เราจะเข้าเส้นชัยนะคะ แล้วเด็กๆรู้ไหมม้าตัวไหนที่เข้าเป็นลำดับที่1นะคะ ก็คือผู้ชนะในการแข่งขันครั้งนี้นั่นเองค่ะ
โอ้น่าสนุกมากเลยค่ะ เด็กๆ เรียนรู้กติกากันไปแล้ว ผมพร้อมที่จะไปเล่นเกมกับคุณครูแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้วเนี่ย เราไปกันเลยไหมคะครูเบียร์
พร้อมแล้วไปกันเลย